ไปครับไปครับอย่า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 หนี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 ดีกว่าผมผมว่าหนี
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรเกิดเฮ้ยเฮ้ย ลงมาก่อน เกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย พิเศษของเรา nadech kugimiyas รวมถึงแขกรับเชิญของเราอีกสองท่านครับพี่ก้องสหรัถสังคปรีชาและบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัสสรัตนกุลเย้ วู้เสียงมา โอ้โห สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โห
ครับ
เมื่อสักครู่นึกว่าแฮร์ริสันฟอร์ดครับณเดชน์
โหครับผมพยายามมากเลยครับ
<laughs> ได้อยู่ท้าฟาสแซ่นี่เท่มาก
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านเลยนะครับผมอ่ะ
เรียกว่าเราอยู่กับพระเอกสุดหล่อสามรุ่นสามเจนนะครับผมดังนั้นมาถามความรู้สึกกันนิดนึงดีกว่าครับว่า รู้จักหรือว่าผูกพันกับแฟรนไชส์ Indiana Jones กันมาอย่างไรบ้างครับผมเริ่มที่พี่ก้องก่อนเลยครับ
สำหรับผมก็ประทับใจมาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับ
อ่า
ภาคหนึ่งเลย ทันไหมครับณเดชน์บิวกิ้นทันไหมครับ
ไม่ทันทัน
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเลยนะครับพี่ก้อง
พี่ก้องเมื่อสักครู่ถามหลายคนไม่มีใครทันเลยนะ
ครับ แต่ผมทันครับ
นะ โอเคครับเป็นยังไงบ้าง
เป็นเรียกว่าเป็นหนังแอคชั่นเรื่องแรกที่ที่ประทับใจมากๆนะครับคือเขาจะมีบทบู๊
ครับ
เอ่อฉากมันๆที่ต่างไปจากหนังแอคชั่นที่เราเคยดูอยู่
ครับ
นะวันนั้นก็จะมีเทคนิคต่างๆ มีมุกต่างๆของ Indiana Jones เนี่ยมาให้เราได้เห็นแบบแปลกตา คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเข้าไปในถ้ำศูนย์เข้าไปในแล้วก็ไปเหยียบก้อนหินก้อนนี้ปุ๊บประตูบานนี้เปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเล่นเกมอะไรอย่างงี้
มันเป็นมุกใหม่มากณ
ครับ
ณวันนั้น
ณตอนนั้นอืม
อ่าพอหยิบหินก้อนนี้ออกปุ๊บไอ้นี่เปิดทันที
เปิดได้
ฝาตรงนี้ยุบออกไปลูกหินกลิ้งลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากนะวันนั้นมันทำให้เกิดความประทับใจมาถึงทุกวันนี้
ครับ
แล้วก็ติดตามผลงานของ Indiana Jones ทุกๆภาคครับ
ครับผมมามาต่อที่เรียกว่าเป็นรุ่นรุ่นกลางได้ไหมรุ่นกลาง
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
กัน <laughs> พระเอกรุ่นกลางเรา nadech kugimiyas มา
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมความประทับใจอินเดียนาโจนส์ครับ
ต้องบอกว่าเป็นหนังแอคชั่นเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจในความเป็น action comedy ที่มีลีลาแล้วก็มีความตลกแบบหน้าตายของเอ่อคุณแฮร์ริสันฟอร์ดนะฮะแล้วก็
มีความกวนโอยสูงฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ความความนิ่งของเขาแต่ว่าเขาจะมีจังหวะโก๊ะๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราขำออกมานะฮะผมรู้สึกว่าก็อันนี้เป็นเอ่อเอ่อหนัง action comedy อีกเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากๆเหมือนกันครับ
ครับผมมาสุดท้าย
ครับ
รุ่นใหม่
รุ่น รุ่นใหม่ gen ใหม่บิลกินมาเสียงมาหน่อยวู้
ก็อาจอาจจะไม่ทันเหมือนพี่ก้องนะครับผม
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็ก็มีโอกาสได้ตามดูนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเอ่อซีรีส์ของ
ครับ
Indiana Jones ในทุกๆภาคก็จะมีเอกลักษณ์อะไรมากมายนะทั้งดนตรีหรือว่าการเป็นนักโบราณคดีแล้วพาไปเจอกับเอ่อสถานที่แปลกๆไปเจอกับการผจญภัยที่แบบโอ้โหตื่นเต้นตลอดเวลาเลยก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วรอดูภาคห้านี้จะมีโอกาสได้ดูในโรงครั้งแรกด้วยครับผม
ต้องตามหากันนะว่ากงล้อแห่งโชคชะตา
มันคืออะไร
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับผม
กันแน่ แล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับเคลียร์คิวนิดนึงเดี๋ยวดูจบวันนี้เนี่ยอาจจะอยากกลับไปดูหนึ่ง สอง สาม สี่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
อ่าอันนี้ก็สำคัญนะจะได้เหมือนกับว่าย้อนไปดูว่าแต่ละภาคเป็นยังไงกันบ้าง
อ่า สำคัญมาก ใช่ครับผม
นะครับทีนี้เรามาพูดถึงภาคใหม่แล้วเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นหนังแอคชั่นใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่าเราจะแบบโอ้โหมีฉากต่อสู้ตะการตามากๆเลยอยากจะถามทั้งสามท่านเลยครับว่าความประทับใจในภาพยนตร์แอคชั่นของ Indiana Jones เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอาจจะเป็นภาคหนึ่ง สอง สามหรือสี่ก็ได้หรือว่าภาคใหม่ที่คาดหวังจะได้ดูนะครับเดี๋ยวถามน้องบิวกิ้นก่อนเลยดีกว่ามา
ครับ ก็ผมว่าความประทับใจนะหมายถึงว่าเวลาที่เราดูหนัง
ครับ
Indiana Jones มันเหมือนเราได้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยเหมือนได้ไปเที่ยวในหลายๆที่ด้วย
อ่า
เหมือนเป็นวิชาหนึ่ง
ที่เหมือนเป็น ใช่เป็นสถานที่ที่เหมือนว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยได้ไปดูเขาผจญภัยเจออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เหมือนสนุกไปกับการล่าขุมทรัพย์กับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมหลักๆแล้วก็ได้แบบดูมุกตลกอะไรของเขาด้วยครับ
ครับผม ได้ทั้งความรู้แล้วก็มีความแฟนตาซีผสมมาเสริมเสริมสร้างจินตนาการเป็นแบบหนึ่ง
ครับผมอ่ามาที่พี่ก้องกันบ้างครับ
นะครับผม
ครับ ก็อย่างที่ณเดชน์บอกนะครับผม
ความ
ครับผมยังไม่ได้พูดครับ
ยังครับ
ไม่ที่ที่บอกไปตอนที่แล้ว
พี่ยังครับอ๋อ อ๋อ
ที่บอกว่าประทับใจในเรื่องของความที่แอคชั่นแล้วมี comedy มาปนด้วยนะครับ ความเป็นความเป็นฮีโร่ของแฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยนะก็คือเขาจะมีมุกตลกในขณะที่เขากำลังต่อสู้อยู่ แต่จะมีความน่ารักน่ารักมีฉากแอคชั่นที่น่ารัก ที่ประทับใจและจำได้ถึงตอนนี้ก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่
ครับ
ที่ผู้ร้ายรู้สึกจะมาเหมือนจะมาฟันดาบเขาอะ
อ่า
เหมือนเหมือนว่ารำดาบวัดวัดไปวัดมาแล้วก็
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ย
แฮร์ริสันฟอร์ดเขาจะทำเป็นแบบว่าตายแล้วกูจะทำไงดีวะเนี่ย แล้วพอผู้ร้ายวาดวันเสร็จเขาก็ชักปืนยิงโป้งอันนั้นก็ตายเลย
นี
อะไรอย่างเงี้ย
่อ่าเป็นการหลอกหลอกอ่า
อ่าก็จะเป็นใช่เป็นเป็น comedy ที่แบบที่ประทับใจ
ครับผม
หลาย ๆฉากเยอะมากหลายหลายฉากหลายตอนแต่อันนี้เอามาให้เป็นตัวอย่างเล็กๆ
ครับเชื่อว่าภาคนี้ก็น่าจะมีฉาก
ครับผม
comedy ที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะประทับใจ
คาดไม่ถึงแทรกมา
น่าจะต้องมี
แน่นอน
แน่นอน
น่าจะต้องมีอยู่แล้ว
ครับผมอ่ะณเดชน์ครับ
ครับผม
เหลือเหลืออะไรให้ต่อไหมตอนนี้
ผมว่ารอลุ้นดูภาคนี้ดีกว่า เพราะว่ามีการย้อน
อ่า
อ่า
ข้ามเวลาเข้าไปในยุคอดีตด้วยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าตรงกับตามชื่อเรื่องเลยว่าเป็นเอ่อกงล้อแห่งโชคชะตา
แห่งโชคชะตา
นะฮะก็
ครับผม
รอดูครับผม
ครับ
อืมและนะครับนี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าอยู่ในความทรงจำของทุกคนเลยไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผ่านไปกี่ปีก็อยู่ในใจนะครับดังนั้นแอบมาถามดีกว่าถ้าเราครับมอบโอกาสให้ทั้งสามคนเนี่ยสวมบทบาทเป็นอินเดียนาโจนส์แต่ละคนเนี่ยอยากจะออกไปล่าขุมทรัพย์กันที่ไหนครับผมอ่า
เฮ้ย อ่า ที่ไหนก็ได้ในโลกเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
พารากอนได้ไหม
ได้เหมือนกัน
พารากอนก็ได้นะอ่ะ
ขุมทรัพย์เพียบที่นี่เริ่มที่บิวกิ้นก่อนเลยดีกว่าครับ
ครับ
ครับก็จริงๆอยากให้เขามาแบบโซนเอเชียบ้างนะอะไรแบบมาแบบญี่ปุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยแถวแถวบ้านเราบ้าง
อ่า
Southeast Asia มากขึ้นเลยครับผมก็น่าจะสนุกดีครับผม
อ่า อยากไปญี่ปุ่น
อยากไปญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ไหมฮะ อ่า จะมีซามูไรมาสู้
ไปกับพี่ณเดชน์ครับผม
อ่า
เออ ไม่แน่ไม่แน่
ไปล่าซูชิกัน
โอเค พี่ณเดชน์ล่ะครับ
ครับก็เอ่อเขาบอกมานะฮะว่ามีขุมทรัพย์อยู่ที่นอร์เวย์ครับ
นี
ฮะ
่ขุมทรัพย์เป็นคนหรือเป็นยังไงฮะ
เป็นเอ่อต้องบอกว่ามีหลายอย่างนะครับผมอ่า
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูว่านะฮะจะจะล่าได้หรือเปล่านะฮะ
ผมเชื่อมันมาลาได้แน่นอน
<laughs>
นะครับ
เป็นการล่าขุมทรัพย์ที่หวานมากครับผม
อุ้ยอ่าพี่ก้องล่ะครับ
เมืองไทยนี่แหละครับ
เฮ้ยอ่า
เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับ
ครับ
มีหลายสถานที่ที่เรียกว่า adventure ซ่อนอยู่เยอะมาก ผมว่าน่าจะเป็นเมืองที่ตื่นเต้นที่สุดครับ ครับ
อืม ชัดเจนนะครับผมเรารักแบบไทยๆ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปตามล่าหาสมบัติกันนะครับผมอ่ะสุดท้ายดีกว่าครับ
ครับ
วันนี้ต้องบอกว่าแต่ละท่านมาร่วมงานเปิดตัว Indiana Jones and the Dial of Destiny แล้ว อยากจะให้แต่ละท่านพูดถึงภาพยนตร์หรือว่าฝากอะไรกับแฟนๆ ทุกคนที่นี่ แล้วก็ที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยครับ เชิญพี่ก้องเลยครับ
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ไม่ดูไม่ได้ครับ ผมว่าในโลกใบนี้มี หนังลักษณะที่เรียกว่าไม่ดูไม่ได้อยู่ไม่กี่เรื่อง และผมว่า Indiana Jones นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับคอหนังบู๊หนังแอคชั่นที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งพลาดไม่ได้ครับ
ครับ
ยี่สิบแปด นี้รีบจองตั๋วเข้าไปดูกันเลยครับ
นี่อ่ามาที่ Bbillkin ครับ Bbillkin ดีกว่า
ครับผมก็เดินทางมาถึงภาคที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับ Indiana Jones นะครับก็ ลุงแฮร์ริสันเขาก็อายุมากแล้วคิดว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเปล่า
ใช่ครับผม
ก็ยังไงอยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับผมซื้อตั๋วได้แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ไปดูกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับผมแล้วก็ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ จะได้แบบอรรถรสแบบครบเลย
โอ้ถูกต้อง
ครับ
ถามถามเพิ่มได้ไหมถ้าเกิดชวนคนไปดูด้วย Bbillkin อยากชวนใครไปดูอ่ะ
อ่า ชวนใครดีครับ
ชวนพี่ณเดชน์ครับผม
เอ้
กับพี่ก้องด้วยอ่า
ย อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนพี่ๆกันไปดูเป็นกลุ่มสนุกสนุกนะครับอ่าณเดชน์ล่ะครับ
ครับ ครับผม
ครับก็เรามีผู้กำกับมือดีเป็นเครื่องการันตีของ ความมันแล้วก็ความสนุกในหนังเรื่องนี้นะครับผมใครเป็นแฟนคลับของผู้กำกับนะฮะรวมถึงแฟนคลับของ Harrison Ford ในทุกๆภาคนะครับผมก็ครั้งนี้อาจจะเป็นไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายที่คุณ Harrison Ford อาจจะได้มีโอกาสเล่นในแฟรนไชส์ของของ Indiana Jones นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับผมรวมถึงหนังเรื่องนี้นะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเด็กดูได้ทุกคนครับผม
ถูกต้องครับผมภาพยนตร์ที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าเราได้รับคำความเห็นนะฮะจากสามหนุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทน Harrison Ford ทั้งสามรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับอีกครั้งครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้องสหรัถคุณณเดชน์คุกิมิยะและบิลเก
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ต อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมเดี๋ยวช็อตแรกนะครับผมขอเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันก่อนเลยครับนี่เท่มากๆเลยนะครับ
ต้องขอหลบทางให้นิดนึงนะครับ
ได้เลย หล่อมากครับ
ครับก็ เขาบอกมานะฮะว่า มีขุมทรัพย์อยู่ที่นอร์เวย์ครับ
อุ้ย ขุมทรัพย์เป็นคนหรือเป็นยังไงฮะ
เป็นเอ่อต้องบอกว่ามีหลายอย่างนะครับผมอ่าอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูว่านะฮะจะจะล่าได้หรือเปล่านะฮะ
อ่า ผมเชื่อมันมาลาได้แน่นอน
<laughs>
นะครับ
เป็นการล่าขุมทรัพย์ที่หวานมากครับผม
อุ้ยอ่าพี่ก้องล่ะครับ
เมืองไทยนี่แหละครับ
เฮ้ยอ่า
เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับ
ครับ
มีหลายสถานที่ที่เรียกว่า adventure ซ่อนอยู่เยอะมาก ผมว่าน่าจะเป็นเมืองที่ตื่นเต้นที่สุดครับ ครับ
อืมชัดเจนนะครับผมเรารักแบบไทยๆ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปตามล่าหาสมบัติกันนะครับผมอ่ะสุดท้ายดีกว่าครับวันนี้ต้องบอกว่าแต่ละท่านมาร่วมงานเปิดตัว
ครับ
Indiana Jones and the Dial of Destiny แล้วอยากจะให้แต่ละท่านพูดถึงภาพยนตร์หรือว่าฝากอะไรกับแฟนๆทุกคนที่นี่แล้วก็ที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วยครับเชิญพี่ก้องเลยครับ
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ไม่ดูไม่ได้ครับ ผมว่าในโลกใบนี้มี หนังลักษณะที่เรียกว่าไม่ดูไม่ได้อยู่ไม่กี่เรื่อง และผมว่า Indiana Jones นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับคอหนังบู๊หนังแอคชั่นที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งพลาดไม่ได้ครับ
ครับ
ยี่สิบแปด นี้รีบจองตั๋วเข้าไปดูกันเลยครับ
นี่อ่ามาที่ Bbillkin ครับ Bbillkin ดีกว่า
ครับผมก็เดินทางมาถึงภาคที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับ Indiana Jones นะครับก็ ลุงแฮร์ริสันเขาก็อายุมากแล้วคิดว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเปล่า
ใช่ครับผม
ก็ยังไงอยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับผมซื้อตั๋วได้แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ไปดูกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับผมแล้วก็ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ จะได้แบบอรรถรสแบบครบเลย
โอ้ถูกต้อง
ครับ
ถามถามเพิ่มได้ไหมถ้าเกิดชวนคนไปดูด้วย Bbillkin อยากชวนใครไปดูอ่ะ
อ่า ชวนใครดีครับ
ชวนพี่ณเดชน์ครับผม
เอ้
กับพี่ก้องด้วยอ่า
ย อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนพี่ๆกันไปดูเป็นกลุ่มสนุกๆนะครับอ่าณเดชน์ล่ะครับ
ครับ ครับผม
ครับก็เรามีผู้กำกับมือดีเป็นเครื่องการันตีของ ความมันแล้วก็ความสนุกในหนังเรื่องนี้นะครับผมใครเป็นแฟนคลับของผู้กำกับนะฮะรวมถึงแฟนคลับของ Harrison Ford ในทุกๆภาคนะครับผมก็ครั้งนี้อาจจะเป็นไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายที่คุณ Harrison Ford อาจจะได้มีโอกาสเล่นในแฟรนไชส์ของของ Indiana Jones นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับผมรวมถึงหนังเรื่องนี้นะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเด็กดูได้ทุกคนครับผม
ถูกต้องครับผมภาพยนตร์ที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆครับ
ครับผมโอเคครับวันนี้นะฮะต้องบอกได้เลยว่าเราได้รับคำความเห็นนะฮะจากสามหนุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทน Harrison Ford ทั้งสามรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับอีกครั้งครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้องสหรัถคุณณเดชน์คุกิมิยะและ
ครับผม
Bbillkin
ครับขอบคุณครับ
ผมครับ อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวช็อตแรกนะครับผมขอเรียนเชิญทั้งสามท่านนะครับบนเวทีนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันก่อนเลยครับนี่เท่มากๆเลยนะครับ
ต้องขอหลบทางให้นิดนึงนะครับ
ได้เลย หล่อมาก
Head of Studio Sale and Distribution บริษัท The Walt Disney ประเทศไทยจำกัดครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นี่นะฮะสามหนุ่มหล่อกับหนึ่งสาวสวยของเรานะครับ วันนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับแชมป์ครับ
สุดยอดครับ
มากๆโชว์เปิด
แรกในโลกเลยที่ได้ดูอินเดียนา
ในโลกเลยนะคุณ
ใช่ครับผม
เออจริงๆคือที่ต่างประเทศเขาเข้าสามสิบด้วยนะใช่ไหมอ่า
ใช่ครับเราได้ดูก่อนใคร
ครับผม โอเคครับ ผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ คุณวิชยาภูลวรลักษณ์ครับ Vice President บริษัท Major Cineplex Group จำกัด มหาชนครับ ขอเสียงปรบมือ มาเลยครับ นี่คือผู้บริหารของเรานะครับ จากทั้งดิสนีย์และเมเจอร์นะครับ ถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับพระเอกหนุ่ม สาม หนุ่มหล่อ โอ้โห ต้องบอกว่า
สามเจนด้วยกันเลย
แล้วจริง ๆ นะแชมป์คือจะบอกว่าหายากมาก ๆ นะ ทั้ง สาม คนมารวมกันได้บนเวทีแบบนี้
ถูกต้องครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์เลยเช่นเดียวกับตัวภาพยนตร์เลย
ทั้ง ประวัติศาสตร์ ถูกต้องนะครับ ต้องขอบคุณทางดิสนีย์และเมเจอร์มาก ๆ เลยนะฮะ
ครับผม สำหรับทุกคนที่อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ Indiana Jones and the Dial of Destiny Indiana Jones กับกงล้อแห่งโชคชะตานะครับผม ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ จัดเต็มทุกระบบพิเศษครับ IMAX ScreenX โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาครบครับผม
ใช่แล้วนะครับผมและย้ำกันอีกครั้งนะครับ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป คุณต้องรีบซื้อตั๋วนะฮะ รีบไปดูก่อนโดน spoil นะครับ
ถูกต้องครับผม
อย่างที่พระเอกหนุ่มของเราได้บอกไว้ทั้ง สาม ท่านเลยว่าอาจจะเป็นภาคสุดท้ายของ Harrison Ford แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ดูเนี่ยคุณพลาดจริงๆอืม
พลาดจริงๆอาจจะไม่มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้อีก
ถูกต้องแล้วนะครับผม
แล้วทัพนักแสดงครับก็จัดเต็มครับ ไม่ได้มีแค่แฮร์ริสันฟอร์ดแต่มีฟีบี้วอลเลอร์บริดจ์
อืม
อันโตนิโอแบนเดรัสและแมดมิเคลเซนคนนี้เล่นเป็นตัวร้ายกี่เรื่องก็บอกเลยว่าที่สุด
โอ้โห อยากดูฝีมือเขาในภาคนี้มาก ๆ เลยนะครับ และที่สำคัญคือกำกับภาพยนตร์โดยเจมส์แมนโกด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นี่ผมต้องบอกว่าคนผู้ชมทุกคนที่ดูผ่านทางไลฟ์นะครับ ขอบคุณมาก ๆ อย่าลืมติด แฮชแท็ก IndianaJonesTH นะครับ แล้วซื้อตั๋วไปดูทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอเชิญนะครับผมผู้บริหารของเราทั้งสองท่านเลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ และขอบคุณสามหนุ่มหล่อครับ nadech kugimiyas Bbillkin และพี่ก้องสหรัถจ้า ขอบคุณมากครับ